อายุ 20 กว่าๆเป็นฝ้ากันเยอะขึ้นครับคุณหมอทำไมมันเป็นแบบนั้นล่ะครับ
ค่ะ ให้พี่ชัยลองเดาสิคะว่าเด็กอายุ
อือฮึ
20 เนี่ยเป็นฝ้าจากอะไรทั้งที่ฮอร์โมนก็ไม่เปลี่ยน
ให้เดาเล่นๆก็อาจจะเกิดจากพันธุกรรมไหมหรือว่าการกินของแต่ละคนด้วยไหมครับ
ในส่วนพันธุกรรมก็มีส่วนบ้างนะคะ
อืม
แต่ที่เด็กอายุ 20 ปัจจุบันเนี่ยเป็นฝ้ากันได้ง่าย ส่วนหนึ่งเลยมาจาก whitening
ที่ทากันเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ พวกสกินแคร์เนี่ยค่ะที่เราเห็น
อา
นะคะ ครีมโฆษณาต่างๆ ซึ่งครีมขาวใสเหล่านี้ค่ะ มันจะมีสารที่ผลัดเซลล์ผิวค่ะพี่ชัย
อ๋อครับ
ทำให้หน้าของเราเนี่ยค่ะ ผิวขาวได้เร็ว ซึ่งมันจะมีพวกปรอท พวกสเตียรอยด์นะคะ ที่ปนเข้ามาหรือแม้กระทั่งบางแบรนด์เนี่ยค่ะ
อืม
ไม่ได้ใส่ปรอทหรือว่าสเตียรอยด์แต่ใช้ความขาวจากการใส่พวกวิตามินซี arbutin kojic acid แต่ใส่ในโดสที่มันมากเกินไป
อือฮึ
พอโดสที่มันสูงมากๆเนี่ย ผิวใช้ไปเรื่อยๆ ผิวจะบางลง
ครับ
นะคะ ผิวจะเริ่มแดงๆถ้าใครใช้
อืม
whitening นานๆจะรู้ว่าผิวจะแดงจะคันจะลอกง่าย
อืม อืม
สักพักนึงเนี่ยพอผิวบางมากๆ แล้วเราไปโดนแดด ฝ้าก็จะเกิดขึ้นได้ง่าย
อืมงั้นก็แปลว่าในยุคนี้ก็ต้องเลือกให้ดีใช่ไหมครับเพราะถ้าเลือกไม่ดีแล้วอาจจะมีปัญหาเรื่องผิวหรือว่าฝ้าถามหาด้วย
ค่ะ